โจทย์ทั่วไปนะคะก็จะอยู่ในรูปแบบที่คล้ายคลึงกับ activity ที่ทำผ่านมาเนาะ มาเริ่มที่ข้อหนึ่งเลยละกันนะคะ ในข้อหนึ่งเนี่ยเห็นไหม มันเป็นลักษณะของตี้ลบตี้เนาะ ดังนั้นเราก็จะทำการแปลงค่า เอ เอ็น ก่อนนะคะ เนาะ ตัวก็เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็นี่คือตัวของโจทย์ใช่ไหมคะ เราก็จะเอามาคูณกับตัวของโจทย์ที่เป็นตัวสังยุคหรือตัวคอนจูเกตนะคะ จากลบก็เป็นบวกนะ เอามาคูณทั้งเศษทั้งส่วนค่ะ แบบนี้ ข้างบนคอนจูเกตกันได้หน้ากำลังสองเนาะ ลบหลังกำลังสอง ดังนั้นรูทหายนะ ข้างล่างหยิบยกมาค่ะ จากนั้นก็ดูว่าตัวไหนที่ตัดได้นะคะ ผลสุดท้ายจะเหลือแค่ n ลบสิบนะคะ ขณะที่ข้างล่างก็จะเป็นตัวเดิมอะค่ะ เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรกับมันเนาะ มันก็จะเหลือเท่าเดิมนะคะ เอาละค่ะ แปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นหาลิมิต เอ เอ็น กันค่ะ วงนะคะ ข้างบนคงวงที่ n นะคะ ข้างล่างวง n กำลังสองที่อยู่ในรูทนะคะ ข้างบนเป็น n ค่ะ n กำลังสองอยู่ในรูทเป็น n นะคะ บวก n กำลังสองในรูทเป็น n ค่ะ นะคะ ได้ n นะคะ ส่วนด้วย สอง n ค่ะ n ก็ตัด n นะคะ ตอบ หนึ่งส่วนสอง ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อถึงคำตอบชาร์ตแดงค่ะ นักเรียนก็ไปเลือกกากบาทที่ข้อสองนะคะ เลือกตอบคำตอบที่ข้อสองค่ะ ต่อไปค่ะ โจทย์ข้อสองนะคะ โจทย์ข้อสองเนี่ย ตัวหน้ามีรูทแต่ตัวหลังถือว่าไม่มีรูทนะคะ ดังนั้นถ้ากำลังสองอย่าลืมใส่เลขกำลังสองให้เขาด้วยเนาะ ดังนั้นเริ่มต้นค่ะ ทำการปรับโจทย์ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วโจทย์ประเภทนี้จะมีค่ารูทปรากฏอยู่นะคะ จะมีค่ารูทปรากฏอยู่เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนเจอรูทเนาะ คุณครูก็จะแนะนำว่านักเรียนควรที่จะใช้วิธีการคอนจูเกตหรือสังยุคนี่แหละค่ะ จากลบนะคะเป็นบวก ทั้งเศษทั้งส่วนนะคะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นตัวบนค่ะ คอนจูเกตนะคะ ก็ได้ n กำลังสองลบ ห้า n บวกหกนะคะ รูทหาย ลบหลังกำลังสอง n เฉยๆ ก็เป็น n กำลังสองนะคะ ส่วนข้างล่าง ยกตัวนี้มาเลยค่ะ จากนั้นมาดูค่ะ ตัดได้ก็ตัดนะคะ พบว่าผลสุดท้าย เอ เอ็น ถูกแปลงร่างค่ะ เป็น ห้า เอ็น บวก หก นะคะ ข้างล่างเขียนเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราแปลงค่าโจทย์เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเราก็สามารถหาลิมิต เอ เอ็น เมื่อ n เข้าสู่ infi ได้เลยนะคะ ตัวบนค่ะ นักเรียนวงที่ลบ ห้า เอ็น ค่ะ ข้างล่างวง n กำลังสองอยู่ในรูทนะคะ ซึ่งมีค่าเป็น n เท่ากับตัวข้างนอกนี่พอดีเลยนะคะ ดังนั้นข้างบนได้ลบ ห้า เอ็น ค่ะ n กำลังสองอยู่ในรูทคือ n ค่ะ แล้วก็ n เฉยๆก็คือ n เช่นกันนะ นะคะ ก็จะได้หน้าตามาแบบนี้ จากนั้นจะได้ข้างบน ห้า เอ็น ในขณะที่ข้างล่างคือ สอง เอ็น ค่ะ เนาะ n เท่ากันแล้ว เอาแต่สัมประสิทธิ์มาตอบนะคะ ข้อนี้เราก็เลยตอบที่ลบห้าส่วนสองค่ะ เมื่อถึงคำตอบชาร์ปแดงค่ะ จากนั้นเราก็ไปเลือกช้อยนะคะ เลือกช้อยข้อนี้นักเรียนก็เลือกข้อหนึ่งค่ะ ลบห้าส่วนสอง ต่อไปค่ะ ไปต่อที่ข้อสามเลยนะคะ ดูข้อสามค่ะ ในข้อสาม n ลบตัวหลังนะคะ ก็น่าจะเป็นตี้ลบตี้เนาะ ดังนั้นวิธีการเริ่มต้น เราก็จะเขียนโจทย์ค่ะ นี่คือตัวโจทย์นะคะ หน้าตาของโจทย์แบบนี้ จากนั้นเราจะคอนจูเกตหรือสังยุคค่ะ ด้วยตัวที่ตรงกันข้ามกับมันลบก็เป็นบวกนะคะ เครื่องหมายตรงนี้ค่ะ ลบเป็นบวกนะ เอามาคูณทั้งเศษทั้งส่วนเหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตัวบนค่ะ ทำการคอนจูเกตซึ่งกันและกันเนาะ ดังนั้นนี่ได้หน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสอง รูทหายไปนะคะ ครูใส่วงเล็บไว้เนาะ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดนะคะ เพราะว่าอยู่หลังเครื่องหมายลบค่ะ ข้างล่างเขียนลงมาเลยนะคะ เอามาใส่ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ข้างบนค่ะ นักเรียนตัดได้นะ n กำลังสองตัดกับ n กำลังสอง สิ่งที่เหลือตัวนี้มันมีลบอยู่ข้างหน้า ลบคูณบวกเป็นลบนะ ดังนั้นได้ลบ สาม เอ็น ค่ะ ข้างล่างก็ลอกเหมือนเดิมนะ เรียบร้อยค่ะ ปรับตัว เอ เอ็น เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็สามารถที่จะหาลิมิต เอ เอ็น ค่ะ กระบวนการทำโจทย์ประเภทนี้ก็คือการใช้วิธีการคอนจูเกตหรือการสังยุกต์นะคะ ข้างบนค่ะ วงที่ลบ สาม เอ็น ค่ะ ข้างล่างวง n เนาะกับรูทของ n กำลังสองอะค่ะ ตัวนี้มีค่าเท่ากับ n นะ ดังนั้นข้างบนได้ลบ สาม เอ็น ค่ะ ขณะที่ข้างล่างได้เป็น n บวกตัวนี้คือ n นะ ดังนั้นก็จะได้เป็นลบ สาม เอ็น ส่วน สอง เอ็น ค่ะ เนาะ โจทย์ถามลิมิต เอ เอ็น ตอนนี้กำลังของ n เท่ากัน ดังนั้นเราตัดได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลบสามส่วนสองนะคะ ลบสามส่วนสองเนาะ เมื่อถึงคำตอบอย่าลืมค่ะ ชาร์ปด้วยนะคะ แล้วเราก็ไปดูในคำตอบที่เราต้องการก็คือเลือกข้อหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ เร็วๆเลยนะคะ มาเจอที่โจทย์ข้อสี่นะคะ โจทย์ข้อสี่เนี่ยดูลักษณะแล้วมีตัว n อยู่ข้างนอกเนาะ แต่ว่าตัวที่อยู่ในวงเล็บอะค่ะ มันมีตัวรูทอยู่แต่ n ข้างนอกเนี่ย คือเราเก็บไว้ก่อนก็ได้ คือเราค่อยไปสังยุกต์ทีหลัง นักเรียนอย่า อย่าเพิ่งเอาเข้าไปคูณกระจายนะคะ มันจะวุ่นวายมากเลย ดังนั้นคิดแต่สังยุกต์ภายในนะเพราะฉะนั้น เอ เอ็น นะ เก็บ n ไว้ค่ะ เหมือนเดิมนะ ที่เหลือก็เขียนตามโจทย์นะคะ นี่คือตัวโจทย์ค่ะ จากนั้นเราจะสังยุกต์แต่ตัวนี้ค่ะ ที่อยู่ข้างในเท่านั้นนะคะ สังยุกต์กับคอนจูเกตคืออันเดียวกันนะคะ ได้มาแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ จากลบเป็นบวก เอามาคูณทั้งเศษทั้งส่วนกระบวนการทำซ้ำๆเหมือนเดิมค่ะ ข้างบนสังยุกต์แน่นอนล่ะ n ตัวนี้ไม่ได้สังยุกต์ด้วยกับเขา ก็เอามาหยิบไปข้างหน้าก่อนเนาะ คือมันคูณกันนะคะ สามส่วน n คูณส่วนนี้ แล้วก็คูณส่วนนี้ แต่เราเอาส่วนนี้มาคอนจูเกตซึ่งกันและกัน ดังนั้น n ตัวนี้ค่ะ คูณเนาะ ตัวนี้ค่ะ หน้ากำลังสองก็จะเป็น n กำลังสองบวกหนึ่งคือรูทหายละ ใช่ไหม แล้วตัวหลังค่ะ ลบ ลบกำลังสองนะนะ ก็ต้องลบ n กำลังสองใช่ไหมคะ ตัวข้างหลังนะคะ ลบกำลังสองเนาะ แล้วก็ส่วนด้วยข้างล่างก็หน้าตาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ค่ะ เนาะ จากนั้นก็มาวิเคราะห์กันค่ะ ตัดตัวไหนได้ก็ตัดนะคะ พบว่าข้างบน n กำลังสอง สองตัวตัดกันได้สบายเลย ดังนั้นก็เหลือแต่ n ที่คูณกับหนึ่งอยู่ข้างใน n คูณหนึ่งได้ n นะ เหมือนยากเลยเนาะข้อนี้ เอาละเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ได้ an เรียบร้อยแล้ว จากนั้นสามารถหาลิมิตได้เลยค่ะ ลิมิต an เมื่อ n เข้าสู่ infi นะคะ ข้างบนวง n ค่ะ ข้างล่างวง n กำลังสอง อยู่ในรูทแล้วก็ตรงนี้นะคะ ดังนั้นเราจะได้เป็น n ตัวนี้คือ n บวกกับ n ข้างนอกนะคะ ก็จะได้เป็น n นะคะ ลิมิตแล้วเนาะ n ส่วนด้วย สอง n ค่ะ n เหมือนกันละ ก็เอาแค่สัมประสิทธิ์มาตอบ ข้อนี้จึงตอบ หนึ่งส่วนสอง ค่ะ ชาร์ปแดงนะคะ เพราะเขาถามลิมิต an นั้นก็ไปดูตัวเลือกค่ะ เราก็สามารถตอบตัวเลือกข้อ สาม นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อกันที่ข้อห้าค่ะ ข้อห้า ข้อห้าเนี่ยดูเหมือนจะยากเลยเนาะ มีตั้งสองวงเล็บ ดังนั้นค่อยๆคิดนะคะ เราจะคิด A กับคิด B เพราะว่าโจทย์ต้องการทราบ A มาบวกกับ B ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือลักษณะของโจทย์ตัวเนี้ย มี มีลักษณะที่เป็นตัว root นั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนหาเนาะ ตัวเนี้ยสังเกตค่ะ สี่ เอ็น ลบ n ใช่ไหมอยู่ใน root เนาะ ดังนั้นมัน มันค้างอยู่ภายในอะค่ะ นักเรียน นักเรียนสามารถดึงได้นะ ข้อนี้ไม่ยากเลย คือถ้าเราจะสังยุคเนี่ย แทบจะไม่ต้องสังยุคเลยยังได้เลยนะ ข้อนี้เอาแล้วนะ ลองดูดิ ลองดูดิ ถ้าเราไม่สังยุคจะเป็นอย่างไรนะ ลองนะ อ่ะ สี่ เอ็น ตัวเนี้ยสามารถวงได้ใช่ไหม n ตัวเนี้ยก็วงได้อีก แล้วก็ root n ตัวเนี้ยวงได้ ดังนั้นข้อเนี้ยง่ายเลย a หาค่าได้ทันทีนะ เอาล่ะ a a นะ a ก็คือลิมิตของ n infinity นะ นะคะ ของตัวเนี้ยค่ะ ครูวงนะคะ ถ้าเจอแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดว่ามันหาได้มันแบบมันหาได้นักเรียนก็ควรที่จะหาไม่ต้องไปปรับสังยุคอะไรนะ ดังนั้นเราก็จะได้เป็น root สี่ เอ็น ลบ root n นะ ในขณะที่ข้างล่างเราก็วงที่ root n ค่ะ เอาล่ะ เรียบร้อย จะพบว่าสองอันเนี้ยไม่สามารถที่จะที่จะทำการลบได้เพราะมันเป็นรูทหน้าตาเหมือนกันอันนั้นครูก็เลยแกะไอ้ตรงนี้ออกมาก่อนนะ แกะตรงนี้ออกมานะ ครูแกะออกมาได้เป็นรูทสี่นะ รูทสี่ที่คูณกับรูท n ค่ะ ลบรูท n ค่ะ ส่วนด้วยรูท n เหมือนเดิมนะ อ่ะ ได้แล้วนะ จากนั้นรูทสี่หาได้นะ เป็นสองรูท n ลบรูท n นะ ส่วนด้วยรูท n ค่ะ เรามองรูท n ให้เป็น x ได้ไหม มองรูท n ให้เป็น x นะคะ สอง x ลบ x เหลือ x เดียวค่ะ ดังนั้นเป็นรูท n ค่ะ ส่วนด้วยรูท n นะ เพราะฉะนั้นค่ะ a ของเราก็คือเลขหนึ่งค่ะ เนาะ มันจะตัดกันได้ทันทีเลย a ของเราคือเลขหนึ่งนะ ดังนั้น a คือเลขหนึ่งแบบเนี้ย คือยังไม่ต้องตอบนะ เพราะเขาถาม a บวก b นั้นนักเรียนต้องไปหาตัว b ต่อนะคะ หาตัว b ต่อ ตอนนี้เพิ่งได้ a เองค่ะ ได้ a เองเนาะ นั้น b มีลักษณะถ้าเรามาดูว่าตัวเนี้ยจะได้เท่าไหร่ วิธีการ คือถ้าเราฝังยุคจำไว้ลูก ถ้าเราฝังยุคหรือ conjugate มันจะต้องอยู่ในรูปแบบที่เราจะ conjugate นะคะ เมื่อเกิดเป็น infinity ลบ infinity หรือส่วนเป็นศูนย์ แต่ถ้าข้อนี้เรามาแทนค่าไปเลยนะ ลองดูนะ b นะคะ b ก็จะเท่ากับ limit n infinity ใช่ไหม limit ของตัวนี้ค่ะ ครูวง root n นะ ส่วนด้วยตัวนี้ค่ะ root n แล้วก็ root n ลองดูนะ หาค่าได้หรือเปล่านะคะ หาค่าได้หรือเปล่านะ ครูวงแบบนี้ ดังนั้นตัวบนนะคะ ก็จะเป็น root n ค่ะ ลบ root n นะ ข้างล่างก็เป็น root n ค่ะ เนาะ อ่ะ root n root n ค่ะ เราก็มอง root n เป็น x x ลบ x ค่ะ เป็นศูนย์เนาะ ศูนย์ส่วนด้วย root n ใช่ไหม ถือว่าเป็นเลขส่วนอะไรก็ตามที่มันมี n ดังนั้นค่าของมันเลขส่วน n รู้ทันทีค่ะ คือเลขศูนย์ใช่ไหม ค่าของมันคือเลขศูนย์แน่นอนนะคะ ดังนั้นข้อนี้ทราบคำตอบแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ จากการที่เรารู้อยู่แล้วว่า a ของเราอะค่ะ ตอนนี้สรุปเลย a ของเราคือหนึ่ง ในขณะที่ b ของเราคือศูนย์ เพราะฉะนั้น a บวก b ค่ะ จะเป็นหนึ่งบวกศูนย์ ข้อนี้ตอบหนึ่งนะคะ เราก็จะเลือกตอบที่ข้อสามค่ะ ในโจทย์ข้อห้านี่มีความพิเศษตรงที่ว่าเราไม่ต้องฝังยุคเลย เพราะว่ามันหาคำตอบได้นั่นเองนะคะ แต่ที่ผ่านมาคือเราแทนเข้าไป มันไม่มีตัวเศษส่วนให้เราไง แต่นี่มันมีเศษส่วนให้เราเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราแทนค่าเข้าไปมันหาได้ทันที ดังนั้นจงใช้วิธีการแทนค่าเข้าไปก่อนนะคะ เอาละมาดูค่ะที่ข้อหกนะคะ ที่ข้อหกค่ะ ข้อหกโจทย์จะค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงแล้วก็มีลักษณะที่เป็นการรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆนั่นเองนะคะรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆนะ ก็จะมีกกับขอเขาถามว่าข้อไหนสรุปได้ถูกต้อง ดังนั้นนักเรียนจะต้องทำการวิเคราะห์เนาะกอไก่เนี่ยเป็นเรื่องของรูปแบบพิเศษรูปแบบพิเศษ สิ่งที่เราจะต้องทำรูปแบบพิเศษก็คือเราจะต้องทำการปรับโจทย์ใช่ไหม เอ เอ็น อ่ะลบหนึ่งใช่ป่ะ อ่ะส่วนด้วย n บวกหนึ่งส่วน n เนาะ คือถ้าเราบวกลบเศษส่วนเนี่ยเราสามารถเขียนแยกออกเป็นแบบนี้ได้ใช่ไหม แยกแบบนี้ได้ ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาตัวเนี้ยให้เป็นลบหนึ่งยกกำลัง n ที่คูณกับหนึ่งส่วน n นี่คือการแยกตัวแรกใช่ไหม จากนั้นก็คูณบวกหนึ่งส่วน n เนาะ ดังนั้นตอนนี้เราก็จะหาลิมิตตัวนี้ได้ทันทีนะคะ ได้ทันที มาดูกันว่าหาอย่างไรนะ ดังนั้นลิมิตค่ะ ลิมิตเขาบอกว่าเป็นลำดับลู่เข้าหาศูนย์ แปลว่าลิมิตของเขาจะต้องได้เป็นเลขศูนย์แน่นอน ลิมิต เอ เอ็น n เข้าสู่ infi นะคะ ตัวนี้ได้เป็นบวกลบหนึ่งนะคะ คูณตัวนี้เนาะ เลขส่วน n ได้ศูนย์เนาะนะคะ ได้ศูนย์นะคะ คูณศูนย์บวกกับหนึ่งส่วน n แยกหาทีละกรุ๊ปค่ะ หนึ่งส่วน n ก็คงเป็นเลขศูนย์เหมือนกันนะคะ บวกลบหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์เนาะ ศูนย์บวกศูนย์ก็จะได้เป็นศูนย์ พบว่าข้อนี้คำตอบของเราได้เป็นเลขศูนย์นะคะ เราก็ได้ศูนย์ปั๊บ เราก็ไปเช็คดูค่ะว่าลู่เข้าแปลว่าหาได้ ลู่เข้าหาศูนย์แปลว่าได้คำตอบเป็นศูนย์ดังนั้นกอไก่แน่นอนถูกต้องค่ะ ต่อไปมาวิเคราะห์ที่ขอไข่นะคะ วิเคราะห์ขอไข่ ต้องคิดสองอันนะคะ ในขอไข่นะคะ หน้าตาถ้าเราแทนเข้าไปแน่นอนเกิดเป็นตี้ลบตี้เนาะ เขาบอกว่าเป็นลำดับลู่เข้าหาศูนย์ไหม ดังนั้นวิธีการทำเนี่ยครูก็จะทำการปรับโจทย์นะคะ เอ เอ็น ก็คือ สอง เอ็น ลบ รูท สอง เอ็น ลบ หนึ่ง เนาะ นี่คือตัวโจทย์ค่ะ นี่คือตัวโจทย์นะคะ จากนั้นตัวโจทย์เราก็จะคูณด้วยตัวสังยุคนะ เปลี่ยนลบเป็นบวกค่ะ ข้างในหรือที่อื่นใดๆเนี่ย ถ้าในนี้เป็นลบก็ลบตลอดไปนะคะ เราจะเปลี่ยนแค่ตัวนอกนะคะ นักเรียนเห็นไหมอ่ะ ไหนๆข้อสุดท้ายเน้นสักหน่อยเนาะ อันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ โอเคไหม ที่อื่นก็คือเหมือนเดิมอะค่ะ ที่อื่นคือเหมือนเดิมนะ อ่ะ หน้าตาประมาณนี้นะ แล้วอย่าลืมนะ ทั้งเศษทั้งส่วนนะคะ นักเรียน รูทยาวๆหน่อยเนาะ ข้างหลังมันคล่อมถึงเลขหนึ่ง อืม เรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะ ข้างบนก็ใช้หลักการสังยุคหน้ากำลังสองรูทหายไป ลบ หลังกำลังสองมันเป็นกลุ่มเนาะ สอง เอ็น ลบหนึ่งค่ะ ข้างล่างก็จะได้เป็นนะคะ รูท สอง เอ็น บวก สอง เอ็น ลบหนึ่งนะคะ เอาล่ะ จากนั้นก็ปรับ เอ เอ็น ตัดได้เนาะ ตัดได้ ลบเจอลบเป็นบวก ดังนั้นข้างบนเหลือแค่หนึ่ง ข้างล่างค่ะ เอาล่ะ ลำดับข้างล่างเนาะ มันไม่เป็นติดลบอะค่ะ ดังนั้นโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเป็นศูนย์ก็ค่อนข้างยาก ดังนั้น ค่าเลขส่วน n นะคะ เลขส่วน n ข้อนี้ง่ายมากค่ะ ลิมิตของ เอ เอ็น เมื่อ n เข้าสู่ infi นะคะ เลขส่วน n ก็คือเลขศูนย์นั่นเองค่ะ ก็พบว่าเป็นลำดับที่หาค่าได้นะ ได้เป็นเลขศูนย์ แล้วก็ไปดูว่าในข้อขอไข่เขาบอกว่าตัวนี้เป็นลำดับลู่เข้าหาศูนย์ก็คือถูกเช่นกัน ดังนั้นในข้อนี้สรุปเลยนะ เราก็จะมีชาร์ปสองที่เพราะเราหากอไก่อันนึงขอไข่อันนึง แล้วเราก็ไปทำเครื่องหมายตอบคำถามที่ข้อหนึ่งนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับโจทย์แค่หกข้อ ยังไงนักเรียนถูกกันบ้างหรือเปล่า หรือว่านักเรียนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ลอง direct message หรือว่าลองสอบถามครูทาง Facebook ได้นะคะ